ต้องเพิ่มประเด็นในการวิจัยและพัฒนาที่มันเกี่ยวข้องกับ structural change มากมากขึ้นนะคะ คือในอดีตเนี่ยเราเราจะเห็นว่างานวิจัยบางอย่างก็คือวิจัยแล้วอาจอาจจะ scope มันอาจจะเล็กไปหรือว่าวิจัยแล้วก็จบ ที่ขึ้นขึ้นหิ้งไปอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่ามันไม่ได้นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงใน ในระดับปฏิบัติอันนี้ก็อาจจะ เอ่อ เพิ่มเพิ่มความสำคัญของการวิจัยในระดับที่ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเชิงโครงสร้างยกระดับการแข่งขันอะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็ประเด็นที่อาจจะผลักดันกับ อี ยู ซึ่งซึ่งคิดว่า อี ยู เขาชอบแน่ๆนะคะก็จะมีเรื่องของอ่าเรื่อง เอส ที ไอ อันนี้แน่นอนนะคะวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนวัตกรรมเราทำอยู่แล้ว เรื่องเอ่อการเสริมสร้างความเข้มแข็งของวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมนะคะพวก เอ็ม เอส เอ็ม อี ต่างๆอันนี้ อี ยู ก็ให้ความสนใจเหมือนกันแล้วก็เรื่องของการผลิตอาหารและการบริโภคที่ยั่งยืนนะคะการ รับมือกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศแล้วก็เรื่องความเท่าเทียมระหว่างเพศและการเสริมพลังสตรีนะคะอันนี้คิดว่าเป็นประเด็นที่ อี ยู ต้องสนใจแน่ๆนะคะแล้วก็ แน่นอนว่าเราสามารถดำเนินการผ่าน ตัว พี ซี เอ นี้หรือว่าจะไปเป็นเชิงลักษณะพหุภาคีกับอาเซียนก็ได้นะคะก็ประมาณนี้ค่ะในรอบนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ดรบุญวราเอ่อขอบคุณด้วยสำหรับข้อเอ่อข้อเสนอที่ที่น่าจะ เป็นเป็นประโยชน์มากนะคะ โดยเฉพาะหัวข้อที่ไทยสามารถที่จะเสนอทำวิจัยร่วมกับทาง อี ยู ได้ เพราะแทบจะทุกอันที่ที่ระบุไว้อะนะคะในใน presentation ก็จะเป็นหัวข้อในใน พี ซี เอ เช่นเดียวกัน ค่ะ เรามีเวลาอีกไม่กี่นาทีจะ ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะคะที่ที่ต้องเอ่อที่ที่เวลามันไม่ค่อยพอ แต่สำหรับช่วง คิว แอนด์ เอ นี้นะคะ ไม่ทราบว่ามีท่านใดจากฟลอร์เนี่ยค่ะ มีคำถามไหมคะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะเอ่ออาจจะถามหนึ่งคำถามอะค่ะพอดีสนใจเรื่องเอ่อสิทธิบัตร พอดีทางทางกระทรวงออกอ่าแมตช์นี้อาจจะไม่ได้พูดถึงแต่ว่ามีความกังวลว่าอยากทราบว่ามันมีคือทางเราเองเตรียมตัวในประเด็นนี้ไว้อย่างไรเพราะว่าที่ผ่านมาว่าเราจะเห็นกันข้อตกลงต่างๆเกี่ยวกับเรื่องสิทธิบัตรเนี่ยเราส่วนใหญ่ไทยจะให้น้ำหนักกับเรื่องทางเศรษฐกิจมากกว่าเรื่องของการสมดุลเรื่องให้ให้น้ำหนักเรื่องเศรษฐกิจมากกว่าที่จะให้น้ำหนักเรื่องที่อุปสรรคที่มันทำให้เกิดการเข้าถึง บริการทางสุขภาพของประชาชนเงี้ย ฉะนั้นในส่วน part เนี้ยทางทางกระทรวงทั้งสาธารณสุขหรืออาจจะทาง กระทรวงพาณิชย์อะไรเงี้ยเราเราวางตำแหน่งเราไว้ตรงไหนแล้วเรา มันระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ยังไงอะค่ะขอบคุณค่ะ
อาจจะไม่เดี๋ยวอาจจะเชิญดรชเอมก่อนแล้วกันนะคะถ้าถ้า
จริงๆยังไม่ค่อยเข้าใจคำถามมากเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถ้าในเรื่องสิทธิบัตรกับการเข้าถึงเนี่ยค่ะ ถ้าจะว่าไปในในประเทศไทยเองก็มีการดำเนินการที่แบบว่า เราเราสามารถที่จะทำให้การเข้าถึงยาหรือว่าเข้าถึงโดยเฉพาะในเรื่องของระหว่างการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยก็แทบจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิทธิบัตรเลย เพราะว่าประเทศไทยโดยเฉพาะระบบสาธารณสุขของไทยเนี่ยค่ะก็คือพยายามทำทุกวิถีทางที่จะทำให้ประชาชนไทยเข้าถึงยาเข้าถึงวัคซีนเข้าถึงการรักษานะคะก็ ก็ จริงๆห้องสิทธิบัตรอยู่อีกห้องหนึ่ง <laughs> ก็ ทีนี้ถ้าถ้าพูดถึงเรื่องของบริการสุขภาพนะคะก็อยากให้วางใจว่า เราพยายามก้าวข้ามในเรื่องของสิทธิบัตรแล้วก็ ดังที่เห็นมานะคะว่าเรามีระบบบริการสุขภาพถ้วนหน้าหรือว่า ยู เอส ซี นะคะเพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆก็คือในช่วงของโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะก็คือคนไทยทุกคนเข้าถึงสิ่งที่จำเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษาพยาบาลการ วัคซีนเทคโนโลยีการตรวจรักษาทีนี้ถามว่าสิทธิบัตรเนี่ย มี เราให้ความสำคัญมากแค่ไหนนะคะ ก็ ยอมรับตรงๆว่ายังไม่เข้าใจคำถามนะคะว่าเราคุ้มครองสิทธิบัตรหรือว่าเราพูดถึงเรื่องสิทธิบัตรไม่ให้เป็นอุปสรรคขอขออนุญาตถามได้ไหมคะ
ขอโทษค่ะ คือจะถามว่าเราเรา ในส่วนสิทธิบัตรอะค่ะช่วงที่ผ่านมาเราเจอว่าบางทีเราจะให้น้ำหนักเรื่องการคุ้มครองสิทธิบัตร มากจนทำให้เราเข้าไม่ถึงยาในบางในในการการเข้าถึงยาในบางประเภท ซึ่งมันทำให้เกิดเราจะต้องออกไปใช้กฎหมายหรืออะไรต่างๆเนี่ยเพื่อจะ ทำให้คนไทยเข้าถึงยาเนี่ยทีนี้ก็คือไม่แน่ใจว่าณณตอนนี้เราวางตำแหน่งเราไว้ตรงไหน เช่นมันมีระบบ ที่จะรองรับไหมถ้าจะต้องอ่าเราจะต้องคุ้มครองทั้งเรื่องสิทธิบัตรของคู่ค้าเราด้วยอย่างเงี้ยกับการที่ทำให้เราเข้าถึงสิทธิบัตรได้ด้วยอย่างเงี้ยมันมีระบบ support ตรงเนี้ยเราเรามองไว้ด้วยยังไงหรือเปล่า เช่นมีกลไกหรือมีระบบที่จะทำให้กระบวนการเรื่องคุ้มครองสิทธิบัตรมันไม่มากเกินไปกว่าที่มันควรจะเป็นไหมอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะในเรื่องของการคุ้มครองสิทธิบัตรขออนุญาต ตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าไม่ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำเรื่องนั้นแต่ถ้าในเรื่องของการที่แบบว่า ทำอย่างไรไม่ให้สิทธิบัตรมีอุปสรรคต่อการเข้าถึงบริการสุขภาพเข้าถึงยาเข้าถึงการรักษาของของประชาชนไทยเนี่ยค่ะก็ก็ต้องขอตอบในตามที่ตอบไปแล้วนะคะว่าจริงๆโดยระบบสาธารณสุขของไทยนะคะกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยค่ะก็ก็คือทำทุกวิถีทางที่จะก้าวข้ามในเรื่องของสิทธิบัตรนะคะเพื่อที่จะให้เราสามารถที่จะเข้าถึงบริการสุขภาพที่จำเป็นแล้วก็การเข้าถึงยาที่จำเป็นถึงแม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเคยใช้ประเด็นในเรื่องของการให้ เขาเรียกอะไรคะความยืดหยุ่นในทางสิทธิบัตรไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ซี แอล อะไรเงี้ยค่ะเราก็เคยทำมาแล้ว แต่ว่าถ้ายกตัวอย่างง่ายๆในช่วงของโควิด สิบเก้า ก็คือว่าจะเห็นว่าเราก็ก้าวข้ามเรื่องสิทธิบัตรนะคะแล้วก็รัฐบาลหรือว่ากระทรวงสาธารณสุขก็ทำทุกวิถีทางเพื่อให้ประชาชนไทยเนี่ยสามารถเข้าถึงเรื่องของการรักษาพยาบาลการรับมือกับโควิด สิบเก้า ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณมากนะคะ ดรเชเอมเราน่าจะไม่อีกหนึ่งคำถามแล้วกันค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณนะคะเอ่อเป็นการแลกเปลี่ยนข้อมูลเพื่อเพื่อจะได้ทราบภาพรวมเพิ่มมากขึ้นของกระทรวงอวนะคะเอ่อเห็นด้วยว่าว่า พี ซี เอ เนี่ยจะเป็นช่องทางจะเป็นก้าวที่เราสามารถจะสร้างเครือข่ายจะสร้าง network ได้โดยเฉพาะในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี แล้วก็การวิจัยร่วม แต่ว่าขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงว่าณปัจจุบันนี้ค่ะ สอวชนะคะเป็นผู้แทนสอวช มีได้ริเริ่มการร่วมทำงานแล้วในในประเด็นของ ซี อี ซึ่งเป็นหนึ่งใน บี ซี จี นะคะ ซี อี คือ Circular Economy นะคะ กับกลุ่มประเทศนอร์ดิกนะคะอันนี้คือคือเริ่มเริ่มดำเนินงานแล้ว แล้วก็เริ่มเจรจาเริ่มคุยแล้ว แต่ในมีกับหน่วยงานที่ได้เริ่มทำงานแล้วก็มีเช่นกันที่เป็นรูปธรรมแล้วกับประเทศเนเธอร์แลนด์ของเซียโกถ้า search น่าจะเห็นข้อมูล นี่ก็เพิ่มเติม แล้วก็คิดว่าถ้าเริ่มจากการทำ อาร์ แอนด์ ดี ร่วมกันเนี่ยแล้วก็สร้าง network ร่วมกัน โดยเฉพาะ University Network เนี่ยจะเป็นจะเป็นเรื่องที่ดีมากถ้าสามารถผลักดันได้ผ่านช่องทางนี้ผ่านกรอบนี้ค่ะ จะมีประโยชน์ต่อประเทศไทยมากด้วย แล้วก็ตรงกับ บี ซี จี ของของที่เป็นนโยบายระดับชาติค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะไม่ไม่ทราบว่ามีมีคอมเมนต์อะไรเพิ่มไหมคะจะ
ไม่มีแล้วค่ะ ก็ขอบคุณดรอุ้มด้วยค่ะ
ทราบ
ค่ะหากไม่มีคำถามอะไรจากทางฟลอร์แล้วนะคะก็ก็คงจะต้องขออนุญาตปิดการการสัมมนาในกลุ่มย่อยนี้นะคะคือจะขอก่อนที่จะที่จะแยกย้ายกันไปนะคะทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็ต้องขอขอบพระคุณทุกหน่วยงานจริงๆทุกภาคส่วนเลยนะคะที่ได้ร่วมกระบวนการ พี ซี เอ มามากับเรามาโดยตลอดนะคะคือเราเจรจามาได้ก็ด้วยข้อมูลแล้วก็ด้วยท่าทีจากจากทุกหน่วยงานและกำลังใจที่ที่ให้มานะคะเพราะฉะนั้นต้องขอขอบพระคุณแล้วก็หวังว่าวันนี้ก็จะเป็นการฉายภาพแบบเร็วๆ <laughs> ให้ให้ทุกท่านเห็นว่าในด้านเหล่านี้เนี่ยค่ะทั้งไทยและ อี ยู มีการร่วมมืออะไรกันบ้างแล้วทั้งกับ อี ยู ในฐานะองค์กรและประเทศสมาชิกเป็นรายประเทศนะคะเราก็หวังว่าจะทุกท่านจะได้ เหมือนกับเป็นการกระตุ้นความคิดว่าต่อจากนี้ไปค่ะเราน่าจะทำอะไร ได้อีกบ้าง กับกับ อี ยู นะคะกับประเทศสมาชิกเมื่อเรามี พี ซี เอ แล้ว เป็นการจัดระบบความสัมพันธ์สัมพันธ์ที่ ที่ที่แบบมีแบบแผนนะคะ และอย่างที่ได้เรียนไว้ตอนต้นเนี่ยค่ะการสนทนาของเราก็จะยังมีต่อเนื่องในปีหน้านะคะ ขอขอบพระคุณท่านวิทยากรทั้งสี่ท่านเป็นอย่างสูงนะคะที่ให้เกียรติมามาแบ่งปันข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อมูลกับเราและขอขอบพระคุณทุกท่านที่ที่กรุณาสละเวลามาเข้าร่วมในวันนี้ด้วยค่ะขอบพระคุณมากค่ะและสวัสดีค่ะ